สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่หมอพลังมู ช่องแห่งการทำนายดวงและให้คำแนะนำที่ดีต่างๆในการดำรงชีวิต การทำนายดวงจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลัก และอิงจากตำแหน่งดวงดาวต่างๆ พร้อมกับการเปิดไพ่เสริมเพื่อความแม่นของดวงในแต่ละราศี หากกัลยาณมิตรท่านใดชอบในการทำคลิปของแม่หมอพลังมู และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อตัวท่านและผู้อื่น ช่วยกันสนับสนุนและกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ พร้อมแล้วไปฟังเลยจ้า ราศีธนูเป็นราศีที่เก้าของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของราศีธนูก็คือคนยิงธนูชาวราศีธนูเป็นคนที่มีความมั่นใจในตนเองสูงและมีความเชื่อมั่นในเหตุผล จิตใจดีและรักความยุติธรรมเป็นชีวิตจิตใจ ซื่อสัตย์สุจริตใจบุญสุนทาน ลึกๆใจร้อนทำอะไรชอบความรวดเร็วทันอกทันใจ ไม่ชอบที่จะหยุดนิ่งอยู่กับที่ ชาวราศีธนูเป็นคนมีสติปัญญาดีฉลาดมองคนได้ชัดเจน รู้ด้วยปัญญาว่าดีหรือไม่ดีแม้จะรู้แต่ก็มักจะเก็บเงียบเอาไว้คนเดียวโดยไม่ปริปากออกมา ไม่ค่อยขัดใจใครในเรื่องเล็กน้อยเล็กน้อย ใครว่าอะไรก็ว่าตามกัน พูดจาสุภาพมีนิสัยค่อนข้างให้เกียรติผู้อื่น ชาวราศีธนู ที่ผ่านมาเจอแต่เรื่องติดขัดรายจ่ายพุ่งแรงมาก มีปัญหาผิดใจกับคนรอบข้างได้ง่าย ทำอะไรก็เหมือนผิดไปหมดมักจะมีของดีติดตัวมาตั้งแต่เกิด มีลางสังหรณ์แม่นยำรับรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองทายทักอะไรมักจะแม่น เคยเกือบตายหลายครั้ง ต้องระวังอุบัติเหตุและเคราะห์ทางน้ำไฟดูด ชีวิตขึ้นลงบ่อย บททดสอบชีวิตเยอะ แต่ไม่คิดหนีปัญหา จะเหนื่อยหรือท้อยังไงสุดท้ายก็สู้ไม่ถอยรักศักดิ์ศรีตัวเองมาก ถือเกียรติ ถือความถูกต้อง เข้าใจยาก ส่วนใหญ่อ่อนไหวง่าย คิดเยอะ ขี้กังวล แต่ถ้าได้อยู่ใกล้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะสบายใจมาก หากไม่มีกรรมหนักจะลำบากได้ยาก เพราะวาสนาดี ชีวิตจะเจอปัญหายังไงก็เหมือนมีบางอย่างชี้นำทางออกอยู่เสมอ ทุกวันนี้ที่ขยันที่ยังอดทนไม่ได้อยากรวยเพื่อตัวเองแต่อยากให้คนในครอบครัวคนที่รักสบาย มีกินมีใช้ ชีวิตแค่รวยเงียบๆก็มีความสุขแล้ว ผู้หญิงมักจะมีนิสัยขี้ระแวงขี้สงสัย บางคนขี้ตกใจง่าย มักหูแว่วบ่อยและเจ็บคอเป็นประจำ ชอบยินดีกับความสำเร็จผู้อื่น แต่ไม่ค่อยยอมเปลี่ยนแปลงอะไรง่ายๆ มีแผลทางใจเยอะ ปากแรงพูดตรงคำไหนคำนั้น เป็นคนคิดมากห่วงเรื่องอนาคต ลึกๆเป็นคนอ่อนไหวง่ายใจกว้างชอบตามใจผู้อื่น ชอบเข้าสังคมพูดคุยเก่ง รักเพื่อนพ้อง อยากเป็นที่ยอมรับของคนรอบข้าง เจ็บแล้วจำ ลืมยากยอมใครไม่เป็น ชอบเป็นผู้ให้ ถึงแม้ไม่ได้ร่ำรวยแต่ก็ชอบเห็นใจผู้อื่น ทำบุญด้วยใจตลอดขอแค่ได้ช่วยก็มีความสุข หากทำบุญบ่อยไม่มีกรรมทำแท้ง คบซ้อน ด่าทอผู้มีพระคุณเพราะโกรธประชดหรือทำให้ท่านต้องน้ำตาตกใน ชีวิตจะเจริญรุ่งเรืองมาก ไม่ลำบากง่าย เรื่องความรัก เบื่อชีวิตคู่ ปัญหาเก่าซ้ำซาก เบื่อสิ่งรอบข้าง อยากหลุดพ้นความไม่สบายใจที่ไม่ได้เกิดขึ้นจากตัวเราเอง เหนื่อยงานและเหนื่อยกับความรู้สึก เบื่อที่จะพูด อยากปลีกตัวนั่งทำงาน คิดงาน บางครั้งอยากใช้ชีวิตโดยไม่มีใคร ระวังคนรักคุณสุขภาพไม่ดี คนรักอาจจะมีเรื่องให้คิดมาก เหม่อลอย ปวดท้องถ่ายเหลวตื่นนอนแล้วชอบเวียนหัว ปวดหัวลงเบ้าตา พาคนรักไปตรวจสุขภาพบ้าง เพราะมีดวงจะความดันสูง เลือดลมไม่ดี ตัวคุณเองก็ระวังเสมหะในคอ ภูมิแพ้และปวดก้น ปวดขาง่าย ไม่คอ สายตาจะสั้นเพิ่มขึ้น ช่วงนี้เป็นจังหวะที่ต้องทำบุญให้บ่อย คิดดีทำดีดวงจะตกไม่นาน จะมีเหตุการณ์บางอย่างเข้ามาพลิกฟื้นชีวิตอยู่เสมอ ทุกอย่างที่รู้สึกว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี จงเชื่อใจตัวเอง พยายามอย่าทำสิ่งที่ผิด สร้างกรรมดีสิ่งดีๆก็จะส่งผลเข้าหาเรา แนะนำทำบุญกับสัตว์เด็กกำพร้า แผ่เมตตากรวดน้ำ จะช่วยปรับดวงให้ดีขึ้นได้ ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาจะดีขึ้นหลายอย่าง เริ่มมี passion ความคิดที่ดีไอเดียที่ดีในการหาเงิน มุ่งมั่นและตั้งใจมากขึ้นในการทำงาน เติบโตในหน้าที่การงาน มีผลงานเป็นที่ยอมรับและเป็นที่รักของเพื่อนร่วมงานและคนรอบข้าง ไม่เกินสิ้นปีนี้ หลังจากนี้คุณจะได้สร้างบ้านต่อเติมทำบ้าน การเปลี่ยนแปลงตนเอง การพัฒนาชีวิต การเห็นเส้นทางอนาคตที่ดี มองโลกแง่ดีมากขึ้น ฉลาดมากขึ้น มีไหวพริบมากขึ้น มีเหตุผลมากขึ้น อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองให้สตรองสวยเก่ง ช่วงนี้ดวงร้อนทรัพย์ จะมีโอกาสที่ดีเรื่องการเงิน ไม่ใช่โชคลาภ แต่เป็นโอกาสและความพยายามที่เราสร้างขึ้นเอง สมองคิดแต่เรื่องหาเงินการสร้างตัว อยากทำอะไรลุยได้เลย แผนที่วางไว้จะส่งผลสำเร็จ เหนื่อยแล้วได้เงิน ความคิดพารุ่งลงมือทำแล้วรวย แต้มบุญเรื่องงานมาแรง โชคลาภไม่เด่นแต่ดวงลุยงานคือดีมาก จังหวะที่ดีโอกาสดีมีบริวารสนับสนุนดีมาก ทุกอย่างที่คิดจะสำเร็จมีชื่อเสียงดี จะมีคนติดต่อมอบเสนองาน การได้เดินทางไปดูงาน เส้นดวงการงานดีมาก ในช่วงนี้หากมีโอกาสที่ดีไอเดียเรื่องงานที่ดีควรรีบลงมือทำ เรื่องการเพิ่มเงินเดือน ได้โบนัสพิเศษสวัสดิการต่างๆ พูดง่ายๆการงานจะมาพร้อมข่าวดีหรือได้รับเงินที่มากขึ้นจากช่วงที่ผ่านมา รายจ่ายน้อยลง หลังจากนี้จะมีแต่ความสุขความสำเร็จ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาให้พร อย่านั่งรอวาสนาต้องลงมือทำเท่านั้นจึงจะสำเร็จ กรรมคือสิ่งที่เราเคยทำในอดีต ถ้าเรารู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำพลาดมา สิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำได้คือปรับปรุงตัวเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ตั้งใจทำบุญคิดดีทำดี เมื่อถึงเวลาบุญจะส่งผล อย่าไปคิดมากกับสิ่งที่เราทำพลาดไปแล้ว ไม่มีใครที่ไม่เคยทำผิดพลาดในชีวิต เป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์ที่จะทำผิดพลาด แต่จงเรียนรู้จากบทเรียนและอย่าได้ทำผิดซ้ำอีกก็พอ หากเราเปลี่ยนแปลงตัวเอง ทำบุญให้บ่อยไม่ทำกรรมเพิ่ม ทำดีคิดดี ชีวิตมันก็ดีขึ้นได้เช่นกัน การทำนายดวงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซับซ้อนและมีหลายแนวทางการทำนายแต่ละแนวทางก็มีวิธีการทำนายแตกต่างกันออกไป และเป็นเพียงการบอกเฉพาะทางเดียวเท่านั้น การตัดสินใจและการดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นยังขึ้นอยู่กับตัวเอง ดังนั้นการใช้คำทำนายดวงราศีเพื่อตัดสินใจสำคัญในชีวิตต้องเป็นไปในทางที่รอบคอบและอย่างมีสติปัญญา